คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตั้มกันอีกเช่นเคยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ตั้มด้วยนะคะ เรามาดูผลฮานอยวันนี้กันเลยค่ะเพื่อนๆ ผลฮานอยวันนี้นะคะฮานอยพิเศษนะคะฮานอยพิเศษออกเก้า สาม เก้าแล้วก็หนึ่ง สองค่ะเพื่อนๆเลขในตารางฮานอยเรามีนะคะสามเก้าแต่ตั้มไม่ได้เจาะออกมาให้เพื่อนๆนะคะเราไปดูกันต่อที่ ปกตินะคะปกติออกแปด สาม ห้า กับศูนย์ สองค่ะเราเข้าตัวกลับนะคะ อย่าลืมตัวกลับ เด่นเลขห้านะคะสาม ห้า ศูนย์ สองเราก็มีตรงนี้นะคะเพื่อนๆแต่ต้องไม่ได้เจาะออกมาต้องเอามาแค่ศูนย์ สามค่ะ เราไปดูกันที่ วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี ออกเจ็ด สอง เก้าแล้วก็สาม แปดค่ะ ตรงนี้เราก็ไม่เข้านะคะแต่เลขสอง เก้าอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆสอง เก้า เลขนะคะอยู่ในตารางฮานอยหมดเลยนะคะเพื่อนๆแต่ต้อมเลือกออกมาเนี่ยไม่ถูกค่ะเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบเลขในตารางแล้วไปจับคู่กันเองอะค่ะต้อมว่าปังมากเลยนะคะเพื่อนๆเราเข้าแค่ฮานอยปกตินะคะเราเข้าแค่สาม ห้า ห้า สามค่ะเราไปดูกันต่อเลยค่ะที่แนวทางวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบสองนะคะ แนวทางฮานอยวันที่สิบเอ็ดนะคะมีเลขแปดค่ะ เลขหกนะคะ เลขสี่ค่ะ เลขหนึ่ง เลขสามเลขเจ็ดแล้วก็เลขศูนย์นะคะเพื่อนๆเลขเด่นนะคะ มีเลขหนึ่งกับเลขสามค่ะ มีหนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งสี่ค่ะ หนึ่งเจ็ด เลขสามก็จะเป็นสามหนึ่งนะคะ สามเจ็ดค่ะ แล้วก็สามแปดนะคะเพื่อนๆเลขกันนะคะกันเลขหกค่ะเพื่อนๆ มีหกหนึ่งนะคะ หกสามค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือหกสี่นะคะ ส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆ ต้อมชอบเลขหนึ่งแปดค่ะ สี่เจ็ดค่ะ หกแปด นะคะ ตัวสุดท้ายก็คือ เจ็ดแปด ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบเลขเดียวกับต้อมนะคะ แคปหน้าจอไว้ไปเลือกซื้อหวยฮานอยได้เลยนะคะเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะให้ก็สามารถนำเลขในตารางฮานอยไปจับคู่กันเองได้นะคะ อาจจะเป็น เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์ หรือว่า สามศูนย์ ก็ได้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นเลขวิ่งนะคะ วิ่งเลขหนึ่งค่ะ รูดเลขสามเน้นๆเลยนะคะเพื่อนๆ ที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมตัวกลับนะคะ อย่าลืมกลับด้วยค่ะ มารอลุ้นกันนะคะว่าเลขจะออกตามตารางฮานอยหรือเปล่า เลขมีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่ถูกหวยต้อมขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมโชคดีด้วยค่ะ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ